รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหา ที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
และนี่คือรายการวาไรตี้ที่แซ่บสุดในสามโลก
และนี่คือรายการวาไรตี้ที่แซ่บสุดในสามโลก สามแซ่บ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีกันเองค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่า
โอ้ตาย
แม่ฮะ
อะไรอะคุณแม่
อยากจะเป็นผู้หญิงแบบมาเฟียอย่างเงี้ยได้ไหม
เดี๋ยวนะ
พอได้ไหม
จะเป็นมาเฟียเองหรือว่าจะเป็นเมียมาเฟียเออ
เออจะจะเป็นเออจะเป็นเด็กมาเฟียหรือว่าจะเป็นมาเฟียเอง
เออ
จะเป็นมาเฟียเองไม่เอาไม่เป็นเมียใคร
แต่เราเป็นผู้หญิงเนี่ย เราต้องเป็นแบบว่า เออ
ใช่คุณแม่
ต้องไง
แบบเป็นผู้หญิง
เราต้องแบบว่าแบบว่าน่าทนุถนอมดูอ่อนแอแล้วก็แบบว่ามีมาเฟียมาปกป้องคุ้มครองนิดนึงหงอ
อันนี้คือถ้า
ทนุถนอม
นึกว่าจะเป็นไทยกรแล้วนะคะเนี่ย
ฉันก็ว่างั้นนะ
แต่หนูว่าเออมันต้องมีความเซ็กซี่เล็กๆอยู่ด้วย ดูน่าสงสารหน่อยๆเออแล้วเซ็กซี่ไปด้วยเออไปด้วย
โอ้ยไม่ไหวอะยากอะยากไม่ผมไม่เป็นแล้วไม่เอาละ
เออ อ้าว
ๆไม่คุณแม่
ไปเป็นเมียมาเฟียดีกว่า
เอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าอยากจะรู้ว่าจะเป็นเมียมาเฟียเนี่ยนะต้องแบบว่าทำตัวยังไงนะเรามาถามมาเฟียแล้วก็ผู้หญิงของมาเฟียดีกว่าดีไหมคะ
อ่าอ่า อ่าอ่าดีค่ะ
คุณบอมธนินและมิ้นท์ชลิดาค่ะ
เชิญค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เชิญค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เชิญนั่งค่ะ ดูฉันเป็นมารขาวกับมารดำมากเลย
เอาว่าที่เรื่องละครก่อนเลยก็แล้วกันนะคะ
ค่ะ
บอกเลยว่าในละครเรื่องคิวบิกเนี่ยนะคะ character ของทั้งบอมแล้วก็น้องมินเนี่ยคือเปลี่ยนไปทั้งคู่เลย
ค่ะเรื่องที่แล้วก็อย่างที่เห็นว่าเป็นเพียงขวัญเป็นสาวเรียบร้อยเรื่องนี้ก็พลิกจากหน้ามือเป็น
เออ พี่ดูมิ้นนะพี่แบบมิ้นเป็นไรวะเนี่ยฮะดูแก่นแก้วกะโหลกกะลาแล้วบางทีก็พูดกับตัวเองคนเดียวด้วยนะพูดเป็นเรื่องเป็นราวอะไรกับตัวเล่นเหมือนแบบเหมือนเป็นการ์ตูนอะไรอย่างนี้เลยอ่ะ
ใช่ ใช่ค่ะเรื่องนี้คืออาเมาอยากให้ออกมาเป็นแบบการ์ตูนนิดๆเพราะว่าเราทำมาจากนิยายไงคะ
เล่นเป็นตัวจริงฮะวายวาย
อ๋อเหรอเป็นอย่างนั้นปกติก็พูดคนเดียวอยู่แล้วบางทีก็เพ้อเพ้อคนเดียว
อ่า ประประจำประจำครับ
เหรอแล้วตัวคุณล่ะคุณเปลี่ยนไปยังไงครับบอมครับ
เรื่องนี้จะเป็นมาเฟียที่มุ่งเน้นแต่เรื่องของงานอย่างเดียว
คุณก็ดูแบบเก๊กๆหน่อยอะไรอย่างนี้หน่อยป่ะ
ซึ่งก็เหมาะกับตัวจริงจริงๆค่ะ
นี่อ่ะ แล้วก็คิดว่าตัวเองดูเท่ดูหล่อตลอดเวลาอย่างนี้
จริงค่ะตอนที่อยู่แบบว่าในรถบัสรถตู้อะไรเงี้ยก็จะนั่งใส่แว่นนั่ง
อ่าอ่าอ่า เท่
เท่
หารู้ไหมที่ใส่แว่นคือ
หลับ
หลับ
ในเรื่องเห็นว่าต้องเป็นอะไรนะมาเฟีย
ใช่
อันดับ
หนึ่งครับอันดับหนึ่ง
อันดับหนึ่งเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องเดินเก๊กๆเท่ๆของคุณตลอดเวลา
เป็นมาเฟียที่เหมือนกับว่าจริงๆมีสามระดับ
เออเออ
แต่ผมจะอยู่เป็นคุมเป็นบอสใหญ่สุด
คือเป็นมาเฟีย
เออ
of the mafia อีกที
ใช่
เอ
หนึ่ง
ใช่
อ
อ่ะมาที่น้องมิ้นดีกว่าเมื่อกี้บอกว่าบทเป็นการ์ตูนการ์ตูน
ค่ะ ก็อย่างแบบบางทีตายสลบอะไรเงี้ยก็จะสลบไปเลย แต่ถ้าในเรื่องเราจะต้องแบบการ์ตูนการ์ตูนออกมาอะไรเงี้ยก็แบบ
เอาไหนสมมติจะตายมิ้นจะตายปุ๊บ อ๋อเป็นอย่างงี้
ไปอะไรอย่างเงี้ยไปไหนมาไหนก็อ้าวนี่ไงอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
ดูเหมือนแบบ
กระดึงกระดังกระดึงกระดังอยู่ตลอดเวลา
กระดึงกระดังตลอดเวลา
เห็นบอกว่าทั้งสองคนนี่มีความกดดันมากๆเลยนะคะในละครเรื่องนี้เพราะอะไร
อย่างที่บอกคือว่าทำมาจากนิยายที่แบบดังมากๆเลยค่ะเรามาทำไปเป็นละครเนี่ยมันก็อาจจะต้องมีความเปลี่ยนแปลงตามความเหมาะสม
อืม
อย่างตัวเราตอนแรกที่รับกระแสคือ
เออ
มารับบทนี้อาจจะแบบไม่ได้เหมาะ นิยายมันจะต้องแบบเป็นเด็กผู้หญิงอ้วนมีแต่คนเกลียดไม่ไม่มีใครรักอะไรแบบนี้ค่ะ หน้าตาก็น่าเกลียดนิสัยก็แบบว่าห้าวห้าวหมุทะลุ
เหรอ
อ๋อเหรอ
อะไรเงี้ยเปรียบเทียบ
ไม่ใช่เขาบอกว่าในเรื่องอะนางเอกคือจะต้องไม่สวยแล้วก็ดำด้วยไม่เหมาะเลยเนาะ
แบบไหน เออแล้วทำไมเขาเลือกเธอทำไมอ่ะ ทำไมก็ไม่มาเลือกแถวนี้อ่ะ
ทำไมอ่ะ
<laughs> โวยวาย
ทำไมต้องเป็นอย่างนี้ด้วยอ่ะเฮ้ย
โอ้
เฮ้ย
ยดำ
เออตายเลยตายเลย
เออ แล้วเป็นไงกดดันยังไงต้องเตรียมตัวยังไงมั่ง
หลายอย่างเพราะว่ายูมาก็จะมีเรื่องของคิวบูด้วย
อืม
อ๋อฮะ
ค่ะ
ต้องไป ไปดูศึกษาท่ายิงปืนคือเราจะยิงแบบท่าตำรวจก็ไม่ได้เพราะเราไม่ใช่ตำรวจ
อ่า อ๋อเพราะว่า
อะแล้วมาเฟียยิงยังไง
ปกติปืนอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
อ่าอ่า
เออ
มาเฟียอาจจะยิงอย่างนี้หรือเปล่า
นี่ไง นี่ไง
คือถ้ายิงของมาเฟียก็แค่แบบเหมือนกับว่าไม่ต้องเล็งอะไรมากแค่ยกมาแล้วยิงให้มันโดนอ่ะแล้วก็กระหน่ำยิงอะส่วนมาก
เออ
คือเป็นมาเฟียนี่คือยิงโดนหรือไม่โดนก็ได้เพราะเดี๋ยวมีคนยิงให้อีกทีนึง
กัดลิง อ๋อ
อ๋อ
อ๋อ ก็เลยไม่ต้องเลงไง
เออ
ยิงไปก่อน
กระสุนเยอะด้วย
นี่ฉันยังข้องใจเรื่องเรื่องอีท่าทางมาเฟียทำให้ดูหน่อยสิแล้วมันจะต้องมีแบบรัศมีบารมีขนาดไหนอ่ะ
เฮากวงนะ
เออ
เออมันถึงจะทำให้พวกเรามีความรู้สึกว่าเฮียมาแล้ว
เออเฮียมา เฮียเชิญค่ะเฮียเชิญค่ะเออมาเด้
เออเออไหนลองดิไหนลองดิ สมมตินะสมมติเดินเข้ามาในบาร์ไงสาวๆก็นั่งอยู่เงี้ยสาวบริการ
เออเออ สาวบริการ
ฉันอยากเล่น
เนี่ยเหรออยากเล่น แล้วหนูเล่นเป็นอะไรดีอะ
แม่เรา
โอ้โห
แล้วเหลือบทอะไรให้ฉันเนี่ย
สาวบริการอะแก่กว่าแม่เรา เอ้ยเร็วตายแล้ว
ไม่หอ
อ่ะโอเค
ตายแล้ว สวัสดีค่ะเฮีย ตายแล้ว
ไม่เป็นไรครับนั่งนั่ง
ตามสบายนะคะชอบคนไหนเฮียก็เลือกเลย เฮียคะเมื่อยไหมคะวันนี้เหนื่อยไหมคะเฮีย
เฮียดื่มน้ำชาหน่อยไหม
เฮียคะ เหนื่อยไหมคะ
เฮียคะ
อะไรอะไรคะอะไรคะอะไรอะไร
ฮะ
ทำอะไร
อ้าว อ้าวมาดูแลเฮียไง
เวลาเข้าทำไมมันขึ้นคอมอ่ะ
ก็คุณแม่สอนไว้ไม่ใช่เหรอว่าให้เอาใจลูกค้า จะได้ที่
โอเค เออมาดเขาได้อยู่
นะเออเออดูแล้วดูดีนะ
เออ มาดเมิดคุณเท่ขนาดนี้แต่มิ้นบอกเลยบอกมาเฟียภาษาอะไรขี้งอนมากๆเออ
คืออย่างมีครั้งหนึ่งไปไต้หวัน
เออ
มีคนเล่นวงดนตรีอยู่ข้างๆแบบเปิดหมวกคนก็ไปรุมกันเต็มเลยแต่นี่ก็ไปยืนเก๊กเป็นมาเฟียค่ะใส่แว่นตามืดแล้วนะรอรถตู้มารับ
เออเออ เออ แต่ใส่แว่น
ใส่แว่น
เออ
ไม่คุยกับใคร
เออเออ
ยืน ทุกคนก็เริ่มแบบหมั่นไส้
เออเออ
เอาสกอตเทปมาแปะเป็นหนวดเป็นอะไรอย่างเงี้ยเอาเก้าองเก้าอี้มาให้ถือแบบเต็มไปหมดเลย
เออ
จนคนที่แบบเปิดหมวกวงดนตรีอยู่ตรงนั้นอะทุกคนมาลุมบอมนันนินซึ่งกลายเป็นเหมือนมาดามตุสโซที่ทุกคนต้องเข้าไปถ่ายรูป
นั่นไง
อ๋อ
อืม
แต่คือตอนแรกอะผมเห็นกลองก็โชว์อยู่ผมอะชอบเล่นดนตรี
เออเออ อ่า
เวลาใครตีกลองผมจะรู้ว่าไอ้คนเนี้ยตีแบบแค่ basic ธรรมดาหรือแบบมีการ advance ขึ้นมา
เออเออคุณก็ตั้งใจดูอยู่
ใช่แล้วพวกนี้ก็มาแกล้งแล้วคนก็รุมแล้วแบบเหมือนกับผมไปขโมยซีนอะ
เออเออ
อืม
แล้วก็มิ้นเอาหมวกมาวางข้างหน้าแล้วตะโกน
เออ
Hey you you show show
เออ
good robot good robot
เออ
ไม่แล้วก็งอนไปจนถึง
คือสภาพเป็นอย่างนี้
ผู้ตาย
แล้วก็แปะหนวดเขาแล้วก็ยืนทื่อๆอยู่เนี้ย
ยืนเฉยๆอะ
เราทำอะไรไม่ได้ไงพี่แม่คือคนรุมแล้วอ่ะ
แต่หารู้ไหมพี่แม่ในนั้นไม่มีใครให้เงินอะไรเลย
แค่นี้ยังไม่พอเพราะว่ายังมีฉากหนึ่งที่บอมเขาต้องอุ้มมิ้น อุ้มเฉยๆก็หนักอยู่แล้ว
แล้ว
มิ้นก็ยังแกล้งเขาอีกโดยการ
คือมิ้นเนี่ยมาถึงปุ๊บบอกอามาว่าอามาขาวันนี้พี่บอมต้องอุ้มหนูใช่ไหมคะอืมโอเคเราเดินไปหาป้าน้องป้าน้องเป็นคนทำอาหารป้าน้องวันนี้มีอะไรกินบ้าง
เออ เออ
มิ้นขอเบิ้ลเลยขอของหวานเยอะๆเลย
ฮะ
ขอน้ำมาในซีนด้วยหนูจะกินน้ำหนูหิวหนูหิวพี่บอมจะอุ้มหนูยัง
เออ
เออเออมาซ้อมกันกินน้ำกินหมดขวดเลยกินแบบกินเยอะมากเลยแล้ว
อะไรอ่ะ
ให้มันหนักอย่างเงี้ยเหรอ
ฝรั่งฝรั่งกิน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 
เอาก็เราเห็นเขาตัวใหญ่ขนาดนี้เราก็ต้องทดสอบความสามารถใช่
คุณลงทุนมากนะคะให้ตัวเองอ้วนขึ้นมาเนี่ยค่ะ
เห็นบอกว่าแกล้งกันจนมิ้นนี่ได้ฉายาว่า นกแสก
วะ
นะไป
คือเป็นที่รักของในกองมาก
โอ้โหทุกคนรักมากโดยเฉพาะผมเนี่ย
เออเออ เออ
รัก
ทำไมทำไมแล้วทำไมเป็นนกแสก
คนที่ตั้งให้คือพี่น็อตวรลิศครับแล้วพี่น็อตก็เห็นว่ามิ้นเนี่ยชอบทำอะไรผมหลังสุดหนักสุดอันนี้ถ่ายบนเวทีแล้วก็หลังเวทีมีโซฟาอยู่
อ่าอ่า เออ
ผมเลยไปเอนตัวนอนอย่างนี้
อ่าคุณก็หลับ
มิ้นเดินมา เดินเวทีอ้าวพี่บอมนอนเหรอผมก็อืมแล้วมิ้นก็เดินไป
เออ
ฟึบประมาณสามนาที
เออ
มีกล้องตัวหนึ่งยื่นมา
กลับมาพร้อมกล้องค่ะ
มาพร้อมตะลุยกองถ่าย
ก็หนูไม่ได้พักเลยอ่ะหนูเล่นทุกซีนเลยอ่ะ
เพราะฉะนั้นคนอื่นจะมานอนก็ไม่ใช่เออ
ไม่ได้ มานอนหลังเวทีแล้วหนูเล่นอยู่ข้างหน้าเวทีอย่างเงี้ย
มันได้ยังไง
แล้วถ้าเสียงกลเข้าอะไรอย่างเงี้ยเทคทำใหม่ทำไงอ่ะ
เออ
พี่น็อตเลยบอกว่าโอ้โหบอม
เออ
พี่ว่ามิ้นเนี่ยคือนกแสกอยู่ที่ไหนมีคนตายที่นั่นน่ะ
แกล้งถึงขนาดว่าบอมต้องตามไปสืบนิสัยน้องเขาถึงที่บ้านเลยเหรอทำไมถึงต้องขนาดนั้น
มาถึงในในกองชอบแกล้งบอมจนแบบเอ๊ะแกล้งบอมคนเดียวหรือเปล่า
เออเออ
น้องชายของมิ้นชอบเล่นบาส
เออ
เลยคุยกับบอมเอ้ยถามหน่อยม่อน อยู่บ้านเนี่ยมิ้นเป็นคนยังไงเหรอ
เออ
ตอนแรกน้องก็ยิ้มแล้วขำๆแล้วก็ก็น่ารักดีพี่มันกลัว
เออยังไม่กล้า
อะไรสักอย่างหนึ่งม่อนไม่เป็นไรเก็บเป็นความลับสองคน
เออ
ม่อนเลยบอกว่า แกล้งทุกคน
ว้าย
หมาแมวข้างถนนก็แกล้งหมด
ว้ายตายแล้ว นี่คือนางเอกของเราเหรอคะคุณ
ไม่เรารักสัตว์จะตายอย่ามา
แหมก็เห็นเพิ่งเริ่มรักแถวแถวโบนันซ่านั่นแหละ
งั้นตาหนูยังคะ
เออเออเอาสิเห็นไหม
ตอนที่หนูเล่นเป็นเพียงขวัญเนี่ยพี่บอมก็เล่นเป็นคุณชายสุภาพบุรุษจุฑาเทพใช่ไหม
เออเออเออ
ครั้งแรกที่เจอกันเหมือนมาก
เออเหมือนคุณชายมาก
น้องมินครับน้องมินครับ เดินได้ไหมครับ ระวังนะครับไอเจมมึงมึงไปไกลๆอย่างนี้เลย
ๆเอออย่างนี้เลย อย่างนี้เลย เรียกน้องมินครับน้องมินครับ
ตั้งแต่วันที่ fitting เขาก็แบบโอ้ยน้องมินหิวน้ำไหมครับ อย่างนั้นอย่างนี้นะ
เออเออ
แต่พอหลังจากนั้นอีนกแสก กลายเป็นไปเรียกน้องคนอื่นแทน
ไม่แต่ว่าเรามีการยืนยัน confirm จากน้องชาย
อ๋อเหรอ
มิ้นตกลงว่าแกล้งกันยังไงบ้างไปชมเลย
ครับผมมอสนะครับเป็นน้องชายคนโตของพี่มินครับสำหรับเรื่องที่โดนพี่มินแกล้งนะครับตั้งแต่เด็กๆก็จะเป็นโดนกัดก้นครับ <laughs> แล้วก็โดนจับแต่งตัวครับเป็นผู้หญิงแล้วก็จับ อุ้มลงไปให้แม่ดูครับผม
ผมม่อนเป็นน้องชายคนกลางของพี่มินนะครับผม
อันนี้
ถ้าเรื่องที่โดนแกล้งเยอะที่สุดตอนเด็กๆก็คือแต่งตัวโดนจับทาปาก แล้วก็เอาลงมาให้คนอื่นดูครับ แต่ถ้าตอนนี้ก็จะโดนเป็นเอ่อเวลาคุยกับสาวใช่ไหมครับ ก็จะเข้ามาแอบดูข้อมูลอะไรอย่างนี้ ก็จะรู้ทุกอย่างแล้วเอามาล้อ แล้วตอนนี้ก็โดนบ่นแทนแม่นะครับ เป็นเหมือนแม่คนที่สองแล้วครับผม
ครับผมไมโลครับเป็นน้องชายคนเล็กครับเรื่องที่ผมโดนแกล้งก็จะมีโดนแอบถ่ายคลิปในห้องน้ำครับ พอตอนอาบน้ำที่ไรนะครับพี่มินก็จะเอากุญแจมาไขประตูห้องน้ำแอบถ่ายคลิปครับแล้วก็เอาไปประจานคนอื่น
สรุปแล้วพวกเราทุกคนโดนไล่กัดก้นทุกคนเลยครับ
แล้วก็จะโดนหนักมากครับ
ใช่
คุณเป็นคนอย่างนี้เหรอเนี่ย
ชอบกัดก้น
แล้วก็ไล่อะไรทาปากน้องนี่ล่าสุดถ่ายคลิปน้องเลยเหรอ
ก็สนุกสนานก็ทุกคนก็รวมหัวกันแกล้งแหละไม่ใช่หนูคนเดียว
ละครเรื่องนี้เนี่ยไปถ่ายทำถึงต่างประเทศที่ไต้หวันใช่ไหมเป็นยังไงบ้างอะเล่าให้ฟังหน่อยสิ
ไต้หวัน โชคดีที่มีแฟนคลับที่นั่นที่เขาชอบดูละครไทยก็มาแบบว่า
เป็นคนไต้หวันเนี่ยเหรอ
คนไต้หวันเลย
แล้วรู้จักคุณสองคน
รู้จักทุกคนเลยค่ะ คือแบบไปถึงคือมีหนังสือละครเรื่องเก่าๆเราให้เซ็นอะไรอย่างเงี้ย
แต่ได้ข่าวว่าคุณบอมเนี่ยไปจับเอาแฟนคลับไหนๆก็มาเดินป้วนเปี้ยนแถวนี้ก็จับมาเป็นเอ็กต้าเลย
เฮ้อเลิศ
คือบางทีจะมีซีนที่เหมือนกับว่าแบบเราต้องใช้คนพื้นเมืองบ้างก็แบบว่า
อ่า
หาเอ็กซ์ต้า ก็ชวนแฟนคลับ
อ่า
เล่นด้วยกันไหมอะไรอย่างนี้
เออเออเออ แล้วมาเล่นเป็นอะไรเอ็กซ่าไง
ก็มีเป็นเหมือนกับเป็นผู้ช่วย
อ๋อเป็น
ผู้ช่วยของเหมยจริง
ก็คือมีบท เป็นเอ็กต้าที่มีต่อเนื่องด้วยอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่
เห็นบอกว่า costume ของบอมเนี่ยแน่นเลยเหรอมันแต่งถึงขนาดไหน
ก็ประมาณแบบว่าต้อง
เออ อะไรเรียงมาสิ
ข้างในมีเสื้อกล้ามก่อนเรา
เสื้อ
เออ
มีเสื้อเชิ้ต
กล้ามเสื้อเชิ้ต
เสื้อกั๊ก
เสื้อกั๊ก
อ่ะ
สูท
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 โอเวอร์โค้ท
โอ้โหย
โค้ทด้วย
ผ้าพันคอ
เฮ้ยแล้วมันหนาวมากไหม
นั่นก็ ตอนหน้า
โอ้ยเย็นมากเย็นเหมือนเมืองไทยเลยครับ
อากาศเป็นไง
เย็นเหมือนเมืองไทย
ไปถ่ายตอนหน้าร้อนเหรอ
ใส่เข้าไปขนาดนั้นเหงื่อก็แตกเลยดิ
แต่ก็โอเคเพราะว่าเวลาถ่ายออกมาแล้วก็สวยงาม
โถ หลังจากสนิทกันแล้วเนี่ยมิ้นบอกเลยบอมเนี่ยจะพูดเพราะก็เฉพาะเวลาจีบสาวเท่านั้น คุณไปรู้ได้ไงคะมิ้นคุณรู้ได้ไงคะ
ก็อย่างที่บอกว่าเรามีหน้าที่เป็นนกแสก นี่ก็ต้องแบบมีการสืบกันบ้างเล็กน้อย
เออเออแสกต้องสืบก่อน
อ
แสกต้องสืบค่ะ
ืม
เออเออ
คือบางทีอ่ะเราแบบว่าเพิ่งรู้จักบางคนเราไม่สนิทมากเราก็แบบไม่กล้าแบบเล่นเหมือนกับมิ้นอย่างนี้ไง
เออเออ
อืม
เราก็ต้องรักษามารยาทนิดนึง
เออเหมือนตอนแรกๆที่
รอ
ใหม่ๆอ่ะ
คุณเจอเขา
ครับ
อ่า
ใหม่ๆไง
อืมน้องมิ้นคะหิวน้ำไหม
ไม่ไม่
ใช่ไหม
เออถ้าตอนเนี้ย
เออ
ใหม่ๆพอ
ไม่
ตอนเนี้ย
สนิทกัน
ไม่ถามเลยว่าหิวไหม
น้องมิ้นหิวน้ำป่ะถ้าหิวก็ไปหยิบเองตรงนู้นน่ะ
นี่
แล้วจะถามทำไม
แล้วหยิบเผื่อพี่ด้วยหยิบเผื่อ
ครับเออ
หยิบเผื่อ
พี่ด้วย
หยิบไปพี่ด้วยนะเออ
ด้วย
อ่า
อย่างนี้พอเวลาบอมเขาจีบสาวเนี่ยอยากรู้อ่ะถามมิ้นดีกว่าว่าสเปคสาวเขาเป็นยังไง
ค่ะ
เออ
นี่หนูให้พี่บอมเป็นอะไรนะเป็นอาชีพอะไรนะวันนั้นอะ <laughs> ชอบแบบว่านักนักสังคมสงเคราะห์เพราะ
นักสังคมสงเคราะห์เหรอ
อ่าอ่าอ่า
ชอบแบบว่า
เหรอ
อุปการะเด็กอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอ
เด็กประมาณสามสี่ขวบ
เนอะ
เหรอคะคุณ
มิ้นเนี่ยจริงๆผมคิดอยู่เสมอว่าถ้าเกิดเขาไม่ได้ทำอาชีพนักแสดง
อ่าอ่า
เขาควรทำอาชีพอะไร
อะไร
ควรมีอาชีพเป็นนักต้มตุ๋น
ทำไมอ่ะ
วีรกรรมที่เขาทำ
เออ
ที่เขาแกล้งไม่ใช่มีบอมคนเดียวนะครับ
อ่าฮะ
อ่า
ใช่
อายุ อาเมาส์หรือพี่เอทุกคนในกอง
เฮ้ย
No
ไม่เว้นไม่เว้นคือมิ้นแบบไปอำพ่วงกับอำเพื่อ
โดนหมด
โอ้ย
ให้มาแกล้งบอม
เฮ้ยยังไงอย่างเช่น
มีอันนี้เด็ดมากที่ไต้หวันคือพักเที่ยงกินข้าวอามาบอกมาบอกว่าอ่ะถ้าเสร็จแล้วบอมมินมาได้เลย
เออ เออ
มินก็วางตะเกียบเดินไปเลยผมก็เดินตามเป็นอย่างนี้เดินตามเดินตาม
เออ ตามไปติดๆเลย
เดินเดินเงียบๆมินก็ไม่รู้พอไปถึงหน้าเซต เจออาเมามินบอกอาเมา เนี่ยพี่บอมมากินเยอะกินนานแล้วยังแชทไลน์อยู่นั่นแหละไม่ยอมมาทำงาน
เออ นี่
มินอุตส่าห์ไปบอกว่าพี่บอมอาเมาเรียกแล้วนะมาทำงานมาทำงาน
เออ นี่
พี่บอมบอกว่าเดี๋ยวก่อนมิ้นพี่เล่นไลน์ก่อน
นี่โอ้โห
อามาบอกอ่าโอเคงั้นคุณไปตามเขาหันหลังไปตามเขา
เออ
มิ้นก็หันหลังปุ๊บแล้วเหมือนตกใจเหมือนเจอแบบ
ปึ๊บ เจอผีอ่ะ
เหมือนเจอผีอะ
คุณคะคุณใส่ร้ายเขาต่อหน้าเขาเลยนะคะคุณ
ไม่รู้ไง
แสกทำไมแสกดูไม่เห็นหันซ้ายหันขวาให้ดีกว่านะลูก แสกอยู่ดี
นี่
เดี๋ยวแต่เมื่อกี้หนูยังไม่ได้ตอบคำถามเลยนะคะว่าส
เผาเลยอ่ะ
นี่
เปคพี่บอมเป็นยังไง
นั่นน่ะสิเอาสเปคแล้วเอาคนไหนเลยละกัน
โอ้ยเขาถึงขนาดท่องชื่อและนามสกุลได้หมดเลยนะ
เออ
เออ
search Google ได้เลยจะแบบขาวขาวหมวยหมวยตัวเล็กๆน่ารักอะไรอย่างเงี้ย
ว่ามาเลย ว่ามา อ่า
ก็เป็นคนน่ารักใครๆก็ชอบไม่ใช่ผมคนเดียวหรอกจริง
เออเป็นเหมือนแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ย
เหรอ
อ๋อปลาบปลื้มเฉยๆ
ๆใช่ ใช่ใช่
แล้วชีวิตจริงตกลงยังไงมีโฟกัสใครเป็นคนๆไหม
เออ
หรือว่าไม่โฟกัสแล้วหรือว่าไงวะฮะ
อืม
ผมเองก็ไม่รู้จะพูดอะไรเหมือนกันใน
อืมอืม
มันเป็นเรื่องของแบบสองคนถ้าเกิดแบบ ผมจะพูดไปคนเดียวมันก็มันมันก็พูดไม่ได้มันก็ยังไม่ชัดเจนด้วยว่า
เออ
อะไรยังไง
แต่ได้ข่าวว่าซื้อเป็ดเหลืองกลับมาฝากสาว
อืม อ้าว
ไอ้เป็ดเหลืองไอ้ตัวใหญ่ๆอะเหรอ
เมืองไทยก็มีนะจริงๆ
เออ
ก็ซื้อก็ซื้อเฉยๆเพราะว่าก็
เออ
แบบ
ซื้อให้
ทำไม
ซื้อ
ไม่เป็นไร
มันเอิ่ม
ให้
ซื้อให้
แอมอ่ะ
เออ
น้องๆแบบน่ารักอะไรอย่างเงี้ย
ใช่พี่บอกให้เธอไปเลือกเธอก็ไม่ยอมเลือก
หนูถ่ายละครทุกซีนน่ะถ้าจะมีน้ำใจก็ซื้อมาให้
พี่ถามอามิ้น มิ้นจะเอาเป็ดไหมมิ้นบอกไม่เอาหนูไม่ชอบเป็ด
เขาชอบภูผา เป็ดเปิดอะไรอุ้ยดินบนซ่าเต็มไปหมดไปเอาเหรอเอะอะอะไรวะมิ้นอุ้มเสืออีกแล้วเว้ยเฮ้ย อ้าวเสือขาวเสือโคร่งเสือดาวมีลูกเสืออะมิ้นอะ
อืม
เดี๋ยวนี้คุณซีกับแบบสัตว์เหล่านี้ไปหมดแล้วเหรอคะคุณ
เปล่าค่ะคือเราไปทำงานไปถ่ายแบบอะไรอย่างงี้เฉยๆไม่กลัวอย่างที่บอกว่าชิน
ไม่โกงไม่กลัวเลยเหรอ เป็นเพราะว่าเรารักหรือเปล่าถึงได้แบบทำ
โอ้ยเจ้าของเขาดูแลดี
อ๋อ
คือเราชอบสัตว์อยู่แล้วค่ะแล้วก็เหมือนแบบว่าเป็นบาง
เอาแล้วไหนนี่บอกแกล้งหมาแมวด้วยอ่ะ
พี่บอมมันไม่รู้จริงไง
เออ
ช่วงหน้านะคะเดี๋ยวมาพบกับของรักของห่วงของทั้งคู่ค่ะสักครู่เดียวค่ะ
เป็ดเหลือง